ทุกคนครับผมมีเรื่องจะขอครับ กดติดตามใน YouTube ให้ครบ สองหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี หมื่น เอ็ม ห้า ไอ ดี มาแจก ถ้าเกิดครบ สองหมื่น ภายในเดือนมีนาคมครับ เดี๋ยวแจกไปเลย สิบ ไอ ดี นะครับ หมื่น เอ็ม ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับ แอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ วันนี้ครับผมจะมาทำทีมรักของผมเองครับ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็ดในตู้ครับผมมุกอะไรเนี่ย ก็คือวันนี้ครับจะมาทำทีม full แมนยูครับ ซึ่งก็มีงบเสริมอยู่ หนึ่งแสนล้านนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ อาจจะเห็นผมเอา full แมนยูมาเล่นโชว์สักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่ได้มาก็เลยคิดว่ามันเป็น full แมนยูอยู่แล้ว แล้วก็มีเงิน M อีกหนึ่งแสนล้าน ก็เลยคิดว่าลองเสริมตัวแมนยูในสิ่งที่ตัวที่ผมแบบอยากเล่น อยากลองเล่น อยากให้แมนยูของผมเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ตัวมันก็ไม่ค่อยแตกต่างหรอก เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะ full team อ่ะมันก็มีตัวค่อนข้างน้อยอะไรไม่ไม่เยอะใช่ไหมครับ อย่างกองหน้าครับจริงๆผมอยากเล่นสองตัวมาก คือพี่ตู้กับอิบรา งั้นถ้าเกิดมีอยู่แค่หนึ่งแสนล้าน ตัวที่ผมจะเลือกเสริมผมขอเป็นอิบราก่อนละกันครับ เพราะว่าอิบราเนี่ยสำหรับผมนะซ้ายสี่ขวาห้า พี เอ็ม ซี นะแทบไม่แตกต่างครับ แล้วก็อิบบามีข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมคิดนะก็คือวิ่งไม่เร็วครับ วิ่งวิ่งวิ่งมันคือพลังการวิ่งอ่ะมันน้อยกว่าลูกากูด้วยซ้ำแต่ว่าผมรู้สึกว่าพลังแฝงอย่างเงี้ยมงยิงไกลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือรูปร่าง ความสูงความใหญ่ แล้วก็รวมไปถึงแบบการยิงไกลการปั่นโค้งหรืออะไรของอิบบาเนี่ย ผมคิดว่ามันเอามาแทนความเร็วได้แล้ว ซึ่งผมก็อยากลองเล่นมันนะครับ ก็เลยคิดว่าจัดไปเลยแล้วกันครับหนึ่งตัวก่อนนะครับอิบรา เอ็ม ซี บวกห้าครับที่ทำให้ผมเลือกมันนะครับ ต่อไปครับผมมองไปที่ฟานบิซาก้าเพราะว่าฟานบิซาก้าตัวเดิมมันเป็น โอ ที ดับเบิลยู ผมมองว่ามันดีนะ แต่ว่าผมคิดว่ามัน เอฟ พี มันเยอะไปนิดนึงครับ แล้วก็แบ็กอะมันไม่จำเป็นเท่าตัวเกมรุกหรือว่าตัวเซนเตอร์ อันนี้สำหรับส่วนตัวผมเนาะแล้วก็นักแข่งทุกคนเขาก็มองกันแบบนี้ แล้วซึ่งแม่ง bug ชิบหายเลยครับ ราคาบิซาก้าอาจจะต้องยอมซื้อ หนึ่งพัน เอ็ม ครับ นี่ครับบวกสาม หนึ่งพัน เอ็ม ไปเลยเนาะ หนึ่งพันหกร้อย ด้วยนะครับ อันเป็นตัวลด เอฟ พี นะไม่ได้มีข้อดีหรือว่าข้อโดดเด่นอะไรครับ วิ่งก็ไม่ได้เร็วมากครับ เทียบกับเอ็มบาบูหรืออะไรเงี้ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นครับในเมื่อเราจะทำ full แมนยูครับ แล้วก็ปีกอะจริงๆแล้วปีกอะผมมีดีมาเรียอยู่ ผมมีแดเนียลเจมอยู่ แต่ว่าดีมาเรียเนี่ยผมเปลี่ยนออกแน่ๆ แล้วผมก็ต้องหาดีมาเรียผมเป็นตัวสำรองแน่นอน เพราะว่าผมไม่ชอบตัวที่แบบยิงขวาไม่ได้เลยนะ ผมก็เลยมาดูที่กรีนวูดกับนานี่ ซึ่งนานี่กับกรีนวูดเป็นตัวที่ถนัดสองเท้า ซึ่งผมชอบมาก แต่ว่าสำหรับปัจจุบันผมอยากลองเล่นเมสันกรีนวูดมากครับ แล้วมีบวกหกขายอยู่ด้วย ถามว่าแพงนะผมว่าแพงนะ ผมตีง่ายกว่า แต่ว่า ไม่อยากเสียเวลาครับนี่ครับมาดูนะสองเท้าความสูงดีนะครับนี่ครับพลังแฝงไม่แย่ครับความเร็วค่อนข้างดีครับการจบสกอร์ก็ก็ก็เยี่ยมนะครับผมมองว่าเป็นหนึ่งตัวที่ควรจับจ่ายใช้สอยนะครับสับกรีนวูดยี่สิบ เอ็น จี นะครับแล้วก็ตัวต่อไปครับที่ที่ผมจะเอามาเล่นเหมือนกันนะครับคือแรดฟอร์ดครับคือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนอ่ะผมชอบแนะนำแรดฟอร์ดให้คนเล่น M บี โอ อี เว้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเคยเล่นแต่ บี โอ อี และ บี โอ อี มันก็มีพลังแฝงที่เยอะกว่านิดนึงนะผมมันน่าจะมีแบบอันนึงอะอะ Finesse Shot ใช่ครับมันมี Finesse Shot Finesse Shot นะครับแต่ว่า ที โอ ที เอส ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูพลังแล้วเนี่ย ที โอ ที เอส แทบแทบจะเหนือกว่าทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นผมจะเอามาลองเล่นจริงๆว่ามันดีไหมมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ ที โอ ที เอส ถือว่าซื้อมาลองยาด้วยเพราะว่านักเตะหลายๆตัวถ้าเกิดไม่ได้ลองเองไม่ได้สัมผัสเองอ่ะผมมองว่าเราจะไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นยังไงมันจะดียังไงหรือมันจะอ่อนยังไงนะครับโหราคาแม่งแพงสัตว์รัสเซียเลยครับสำหรับพลังแค่นี้แต่ก็ขี้เกียจตีแล้วครับทุกคนคงต้องจัดนะครับโอ้โหมาคันแรดฟอร์ดนี่ครับจัดมาสี่ตัวแล้วเงิน M ก็ล่อยหลอแทบจะหมดแล้วครับแล้วก็ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ที่ผมจะเสริมนะครับเพราะกองหลังผมตอนนี้เป็นบรองใช่ไหมครับเป็นบองเป็นมาแม็กควายแม็กควายเนี่ยผมเอาตัวสำรองแน่นอนเพราะวิ่งช้าคือผมไม่ชอบกองหลังที่วิ่งช้าแล้วตัวที่ผมมองไว้นะครับผมมองสองตัวครับก็คือมองสมอลลิงกับมองเฟอร์ดินานด์คือจริงๆเฟอร์ดินานด์เนี่ยผมมองเป็นปีฮอตบวกเจ็ดแต่ว่าตอนนี้บวกห้ายังไม่มีเลยครับผมก็เลยคิดว่าเพราะผมไม่อยากตีเองด้วยขี้เกียจด้วยผมก็เลยคิดว่าระหว่างนี้ผมเอาคริสสมอลลิงมาลองเล่นจริงๆก่อนเพราะว่าเวลา full team แมนยูคนมาชอบมาถามเนี่ยตัวที่ผมแนะนำเลยบรองฮอตใช่ไหมกับเฟอร์ดินานด์ฮอตสองตัวเนี้ยแล้วก็บวกเยอะๆแต่ว่าสมอลลิงเนี่ยช่วงหลังผมก็เห็นคนเล่นเยอะแต่ว่าผมไม่ได้เคยได้มีโอกาสมาลองเล่นมันจริงๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ราคาแพงผมก็ยอมซื้อมาลองเล่นมันจริงๆครับก็แทบจะหมดแล้วนะหนึ่งแสนล้านเหลืออีก สองหมื่น เอ็ม ครับโหก็หมดไปประมาณ แปดหมื่น เอ็ม เพราะฉะนั้นผมขอเก็บ สองหมื่น เอ็ม ไว้ก่อนในอนาคตนะครับลองเล่นชุดนี้ก่อนว่าผมขาดเหลืออะไรบ้างนะฮะตัวสำรองผมต้องเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไงนะครับจริงๆแล้วอ่ะใจผมอ่ะผมอยากลองไอ้นี่ด้วยซ้ำครับ 21 ที วาย Bruno นะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับเพราะว่า Bruno เนี่ยผมมีบวกเจ็ดอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นที่ผมต้องต้องต้องเสริมแบบ 21 ที วาย แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูเลยนะครับนี่ผมเอาตัวตัวใหม่ลงไปเลยแล้วกันนะฮะก็ศูนย์หน้าผมผมมีศูนย์หน้าตัวใหม่ก็คือสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับแล้วก็มีคริสสมอลลิงนะฮะเป็นกองหลังตัวใหม่นะครับแล้วก็ มีอารอนฟานบิซาก้าแต่ว่าฟานบิซาก้าไม่ต้องเปลี่ยนออกมาอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ เอฟ ที ผมเหลืออยู่แปดใช่ไหมครับ ในอนาคตอย่างที่ผมบอกครับ กองหลังผมอยากเปลี่ยนเป็นเฟอร์ดินานด์ปีฮอตนะครับ กองหน้าผมอยากลองเล่นพี่ตู้ 21 ty ด้วยนะครับ แล้วก็อนาคตผมอยากเปลี่ยนบรูโน่เป็น 21 ty ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงิน M มันยังไม่เอื้อนะ ผมมีแค่หนึ่ง หนึ่งแสน M นะครับ ก็นี่ก็คือการเสริมทีม หนึ่งแสน M Full Man U ของผม ทุกคนคิดเห็นยังไง อยากแนะนำอะไรยังไงนะ ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูเหมือนผมก็คงจะเยอะนะครับ อยากแนะนำยังไง คอมเมนต์มาได้ครับ ผมจะเอาทีมนี้แหละ ไปลุย rank ในอนาคตนะครับอ่าเล่นขำๆมาเราชอบแมนยูไง แนะนำกันมาครับว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับ มีตัวไหนแบบเด็ดๆพี่ที่พี่ต้องลองนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูไฮไลท์กันครับว่าทีมนี้จะเป็นยังไง นี่ก็คือแผนนะครับที่ผมจะเล่นแท็กติกครับนี่ครับแล้วก็แท็กติกทีมครับก็ประมาณนี้ครับอ่ามาลองดูไฮไลท์กันนะว่า full แมนยูของไอ้บอลเนี่ยมันจะโหดไหมไป ไปครับ พอบ็อกบาต้องวนครับแม็กโทแม็กโทส่งให้อิบบา อิบบาต้องวนครับหลังเขาแน่นครับ ไปแล้วครับ มาแคสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดส่งกับแม็กโทแม็กโทยังไง ต้องขึง ลูกนี้ อิบราฮิโมวิชครับ ลูกนี้ครับ โอ้โหอันอันนี้คือผมต้องบอกเลยครับเป็นรูปร่างชัดๆครับ ส่งยัดเข้ามาอย่างนี้แล้วพอตัวใหญ่อะมันจะบังได้ง่าย แล้วบางที เอ ไอ เหมือนบังให้เองครับ อย่างลูกเนี้ย ผมยัดเข้ามาเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆอ่ะผมเชื่อว่าจะโดนแย่งไปแล้ว แต่ว่าพอเป็นอิบบาไงรูปร่างมันบังได้ครับทุกคน อ่าสมอลลิงครับ ยังตัดบอลได้ครับลูกนี้ แม็กโท แม็กโทอีกทีหนึ่ง อิบราแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดหักกลับเข้ามา ส่งกลับเข้าไป อิบราฮิโมวิชเอ้า <laughs> เหมือนผมยิงไปกลางประตูเลยแต่โกไม่ปัดเฉยเลยครับลูกนี้ครับทุกคน นี่ครับหักเข้ามา โอ้โห ไม่เห็นภาพช้าบรูโน่แฟร์นันด์ ไปแล้วครับ ไปแล้ว พี่ไม้ พี่ไม้เขียว เอาได้อยู่ โอเค บังบังไว้บังไว้ โอ้โห ไม้เขียวบังบังได้เหมือนกันนะ พ็อกบายังไง พ็อกบาปั่นครับ โอ้โห หมดจดครับ ผมบอกเลย ลูกนี้ต้องชมกรีนวูดด้วยนะ จังหวะที่แบบมันดื้อ ดื้อจนแบบได้จังหวะมั่วมาแล้วป็อกบามากลางประตูยิงไกลมากครับ ปั่นค่อนข้างดีครับ โอเค นี่ครับ แม็กโทมิเน ตัดมาที่พอล พอลตัดไปที่บรูโน่ บรูโน่ตัดไปที่พี่ พี่แรด พี่แรดหักเข้ามา ไม่มีตัวเมาบอลเลย แล้วก็ โอ้โหจ่อจ่อแล้วก็จ่ออีกครั้งหนึ่งครับ พ็อกบาครับ ตานี้ไม่พลาดแล้วครับ โอ้ ต้องชมแรดฟอร์ดเลยนะ หลอกสองตัวหลังหักเลยครับ ผมรู้สึกว่าแรดฟอร์ดปีนี้ สิ่งที่ดีๆสำหรับมันที่ดีกว่า บี โอ อี นะ ผมมีรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวที่ค่อนข้างดีกว่าในการไปกับบอลนะ เวลาไปกับบอลรู้สึกว่าคล่องกว่าครับ บ็อกบ้าบรูโน่ ล็อกบ้า พ็อกบา อิบรา อึบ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 บรูโน่ครับ โอ้โหแทงอย่างสวยเลยครับบรูโน่ครับ บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับบวกเจ็ดนะครับ แทงหลุดเลยครับแล้วก็ยิงนิ่มๆครับสำหรับพอป็อกบา ไปครับบรูโน่สวนกลับแล้วเจอจิ้งจอกสยามด้วยเอาไม่ใช่นึกว่าฟูลทีมจอกสยามไปแล้วครับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดสี่เหลี่ยม X โอ้โหสี่เหลี่ยม X เป็นเป็นวินนิ่งเลยครับแล้วก็ลูกนี้สี่สิบห้าองศาครับ เล่นสไตล์วินนิ่งชัดๆครับทุกคน <laughs> สี่เหลี่ยม X แล้วก็ส่งแล้วก็ยิงเลยไม่ต้องจับครับนี่ครับ ไปแล้วครับคริส สมอลลิงบรูโน่แฟร์นัน บรูโน่แฟร์นันส่งไปมาคาร์แรดฟอร์ดมาคาร์แรดฟอร์ดมาคาร์แรดฟอร์ด อิบราฮิโมวิชครับลูกนี้ครับปาดดูเหมือนง่ายนะผมบอกก่อนแต่จริงๆไม่ง่ายนะการกดปาดอ่ะมันไม่ยากเว้ยกดปุ่มปั่นค้างแล้วก็กดส่งมันจะปาดแรงๆครับแต่จังหวะที่จะทำให้ปาดแล้วไม่ติดอย่างเงี้ยผมมองว่ามันหาจังหวะยากนะการเลี้ยงสุดเส้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจอคนดักเป็นๆอ่ะเราจะไปสุดเส้นยากมากแต่ผมบอกเลยว่า แรดฟอร์ดเป็นตัวที่ค่อนข้างปาดดีนะเพราะบางตัวแบบพลังกากๆเงี้ยปาดไม่ดีนะฮะ ไม่น่าหลงฮะ ไม่เป็นไร เอ้า ไม่น่าหลงแต่ได้มั่ว <laughs> ไม่น่าหลงแต่ผมได้ลูกมั่วเฉยเลยครับไม่รู้เป็นพลังแฝงของแรดฟอร์ดตรงไหนหรือเปล่าครับวอลเล่หายเลย ไปครับ สวนกลับเลย ไปแล้วครับไม้เขียวถึงไหม ถึงไหมครับถึงครับทุกคน โอ้โหจังหวะ เขาดัก อึบอึบ อิบราฮิโมวิชครับ โอ้ ทุกคนจริงๆแล้วผม <laughs> ลูก เข้าได้ไงวะคือมันยิงแบบไม่จับเลยนะแล้วก็แบบโอ้โหคมจะเข้าสามเหลี่ยม <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟลุกหรือเป็นเพราะพลังนักเตะนะแต่คือจังแต่ว่าต้องชมจังหวะกรีนวูดนะในการกระชากครับแล้วก็อิบบาแทงมาก่อนเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นมาเติมจนยิงได้ ไปครับโดลองบองบรูโน่ไปแล้วครับมาคาแรดฟอร์ดโอ้ซอนฮึนมินลงมาไล่เลยวะ ซอนฮึนมินเหรอมาคาแรดฟอร์ดบอกกูอะโหดกว่าซอน อ้าวชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังตัดได้อยู่ครับแม็กโท อิบรา เฮ้ยลุกลุกลุก โอ้โหสวย เมซันกรีนอืมยัดกระเบื้อง ยังได้อยู่ครับแม็กโท เบิ้ลกับแม็กโทหลุดแล้ว แม็กโทโอ้โห ยิงไม่มีทรงเลยว่ะแม็กโทผม ไปครับอารอนฟานบิซาก้า อิบราฮิโมวิช เอ่อบรูโน่ แม็กโท แม็กโท อ่ะยังโอ้โห ตัดบอลได้รัวๆเลยครับจังหวะนี้ ต้องมาสักลูกแล้วล่ะ ยังได้อยู่ครับ แม็กโทครับบิซาก้า แม็กโทมิเน่ครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ยิงเป็นกองหน้าเลยนะสำหรับแม็กโทมิเน่ครับ เอาเว้ยเอาเว้ย ขนาดกองหลังกองกลางรับยังมายิงครับ โหดจริงแมนยูทีมรักของผม ต้องเน้นด้วย สลาตัน แม็กโท กรีนวูดไม้เขียวไม้เขียว สี่เหลี่ยม X จุดโทษโอ้โห โอ้โหลูกนี้ โอเค มาฝั่งตรงข้ามร้องเลยพิมพ์เลยอะไรอ่ะนี่ไงก็ชนอย่างนี้ไงอ่ะชนอย่างนี้ไงอ่ะ กรีนวูด เพชรก้าจอมสังหารยิงเกือบเต็มหลอดแล้วก็เรียบร้อยเสยคาน ชักว่าวเลยโชว์ทีนึง ไอ้หนุ่มไม้เขียว แต่เอาจริงๆนะจังหวะมันก็ ก้ำกึ่งอะเนาะฟาวไม่ฟาวเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ทำอะไรเหมือน เอ ไอ มันเข้าบอลเองอะมันก็ซวยๆนิดนึงแหละครับผมก็เข้าใจ ลองบองครับตัดได้ครับบรูโน่ พอพ็อกบา มาแคสแรดฟอร์ดครับ ไปแล้วครับกรีนวูด ยังได้อยู่ฮะบรูโน่บรูโน่บรูโน่ส่งอิบราแข็งว่ะส่งกลับมาแล้วบรูโน่โอ้โหโดนขยับโกเอ้า โอ้ ได้ลูกมั่วครับมาคาร์ลฟอร์ดทุกคน โอ้ยังได้อยู่ แอคโทอิบราโดโดหลุดแล้ว โดโอเคโอ้โห ลูกนี้โดบอก super sub มา แมนยูต้องมีโดดิ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ full team แมนยูของผมนะครับผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้แผนก็ค่อนข้างรั่วนะผมว่าเป็นที่แท็กติกเป็นที่แผนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอนาคตจะมีการปรับปรุงแผนนิดนึงแล้วก็อาจจะมีการเสริมทีมเพิ่มยังไง ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับตัวแมนยูเยอะๆ แล้วเคยเล่นตัวแมนยูในเกมหลายๆตัวมาก่อนครับ ก็แนะนำผมมาได้นะครับว่าควรเสริมตัวไหน ควรจะมีตัวไหน ควรควรจะเลยที่จะมีตัวนี้ ตัวนี้เล่นดี ตัวนี้สไตล์ไหนยังไงอธิบายมากันได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ยังไงก็คอมเมนต์มากันได้ ใครเจอก็อย่าลืมทักทายผมนะครับสำหรับฟูลแมนยูไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณมากทุกคน บ๊ายบาย